สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช 2564 วันนี้เวลา 17:39 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระบรมราชานุสรณ์ ณ พระลานพระราชวังดุสิต พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ในการนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5อันหนึ่งตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลต่างๆ อาทิ คณะองคมนตรี คณะรัฐมนตรี หน่วยราชการในพระองค์ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชน นำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตปีที่ 111ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นคุณอเนกอนันต์ต่อประเทศไทยและราษฎร ตั้งแต่การประกาศเลิกทาส การปฏิรูประบบราชการ ด้านการสาธารณูปโภค เช่นการสร้างรถไฟ การสร้างถนน การขุดคลองต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางคมนาคม และส่งเสริมการเพาะปลูก ส่วนด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง ทำให้ประเทศไทยมีความเจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศ เวลา 17:49 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันปิยมหาราชพุทธศักราช 2564 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระอัฐิสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีสมเด็จพระปิตุจฉาเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีและพระวิมาดาเธอกรมพระสุทธาสินีนาถปิยมหาราชปดิวรัตดาซึ่งประดิษฐานที่พระที่นั่งบุษบกมาลา แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย จากนั้นทรงศีลเมื่อพระราชาคณะถวายศีลและพระสงฆ์10 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์10 รูปและสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิ จากนั้นทรงหลั่งทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาและทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2453 ทรงครองสิริราชสมบัติ 42 ปี ซึ่งทรงพระปรีชาสามารถในการวางรากฐานปรับปรุงเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย พระราชกรณียกิจสำคัญที่ทรงริเริ่มในรัชสมัยของพระองค์ถือเป็นต้นแบบสำคัญต่อการพัฒนาทุกด้านให้กับประเทศชาติจวบจนปัจจุบันทำให้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระปิยมหาราชมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนรัฐบาลจึงประกาศให้วันที่ 23 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราช สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานอาหารกล่องเพื่อพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา 11:27 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนางณัฐินีพรจันทรโนไทยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานอาหารกล่องจำนวน 1,000 กล่องเพื่อพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้รับอิทธิพลจากพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ทำให้ฝนตกหนักในหลายพื้นที่รวมทั้งได้รับอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเมื่อวันที่ 16 และ 17 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมาส่งผลให้น้ำจากแม่น้ำลำตะคองเอ่อล้นไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 1 ล้านไร่ประชาชนใน 31 อำเภอเดือดร้อนมากกว่า 64,000 ครัวเรือนโดยทางจังหวัดได้ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยเพื่อติดตามสถานการณ์และแก้ไขปัญหาเร่งด่วนขณะนี้สถานการณ์คลี่คลายแล้ว 21 อำเภอ เหลืออีก 10 อำเภอยังคงมีน้ำท่วมขังทางจังหวัดได้ระดมทุกภาคส่วนเร่งช่วยเหลือประชาชนให้กลับมาดำเนินชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว ในช่วงบ่ายผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเชิญอาหารพระราชทานประกอบด้วยข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวราดแกงและก๋วยเตี๋ยวแห้งไก่ไปมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาโรงพยาบาลเซนต์แมรี่และประชาชนในเขตเทศบาลนครราชสีมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ นอกจากนี้ได้มอบหมายให้ส่วนราชการของจังหวัดนครราชสีมาเชิญอาหารพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆที่ถูกผลกระทบจากเหตุอุทกภัยซึ่งประชาชนต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันปิยมหาราช วันนี้เวลา 9:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณพระบรมราชานุสาวรีย์ป้อมพระจุลจอมเกล้าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเนื่องในวันปิยมหาราช ป้อมพระจุลจอมเกล้าปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่บริเวณริมปากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อป้องกันการรุกรานจากเรือรบของต่างชาติมีบทบาทสำคัญในการปกป้องและรักษาอธิปไตยของประเทศจากเหตุการณ์รศ. 112 ต่อมาในปี 2535 กองทัพเรือและภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อกิจการทหารเรือ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำรถประกอบอาหารไปจัดตั้งโรงครัวพระราชทานต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โดยวันนี้มอบอาหารให้แก่ประชาชนผู้ถูกผลกระทบรวม 20,000 กล่อง นอกจากนี้ยังได้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานณโรงเรียนบ้านโคกสูงอำเภอเมืองต่อเนื่องเป็นวันที่ 6 โดยประกอบอาหารมอบให้แก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่รวม 3,400 กล่อง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ